สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวซนได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งนะครับ ปุ๋ยเคมีไม่ใส่ได้ไหม ใส่แล้วดีหรือไม่ดีนะครับ จะมาพูดถึงเรื่องปุ๋ยเคมีนะครับ ในแปลงที่เราปลูกพืชนะครับ นี่คือแปลงมันสำปะหลังนะครับ ท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อบ่าวซนนะครับ ต้องให้ท่านได้ทดลองเองนะครับ แล้วจะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องปุ๋ยเคมีนะครับ ใส่แล้วดีอย่างไร ไม่ใส่ได้ไหมนะครับ ตามหลักแล้วนะครับ พืชนะครับ พืชทุกชนิดนะครับ ก็ต้องการสารอาหารหลัก3ชนิดนะครับ ที่เคยพูดแล้วนะครับ ก็จะพูดอีกนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็มีสารไนโตรเจนนะครับ หรือที่มีอยู่ในปุ๋ยยูเรียนะครับ ฟอสเฟตนะครับ สารฟอสเฟตนะครับ แล้วโพแทสเซียมนะครับ สารทั้ง3นะครับ คือพืชจะขาดไม่ได้นะครับ พืชต้องการนะครับ สารทั้ง3มีอยู่ที่ไหนนะครับ มีอยู่ในปุ๋ยเคมีทุกชนิดนะครับ ที่เป็นปุ๋ยสูตรนะครับ อยู่ที่ว่าชนิดไหนจะมากหรือน้อยกว่ากันนะครับ อยู่ที่สูตรผสมนะครับสำหรับธาตุอาหารหลักทั้ง3ชนิดนะครับ ไม่ใส่ก็เหมือนเราแกงไม่ได้ใส่เกลือนะครับ ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ พืชก็เหมือนกับมนุษย์นะครับ มนุษย์นะครับ ก็ขาดเกลือไม่ได้นะครับ พืชก็ขาดปุ๋ยเคมีไม่ได้เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชม แต่ใส่มากก็เป็นพิษนะครับ จะตกค้างในดิน จะทำให้ดินเป็นกรดเป็นด่างนะครับ เหมือนกับมนุษย์เรานะครับ ถ้ากินเกลือเยอะๆ ก็ มีโทษนะครับ ก็จะไปอยู่ที่ไตนะครับ ไตจะเสียนะครับ พืชก็เหมือนกันนะครับ คือหลักการง่ายๆนะครับ คือปุ๋ยเคมีไม่ใส่นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าพืชจะอ่อนแอนะครับ ไม่แข็งแรง เหมือนกับมนุษย์เราถ้าไม่ได้กินเกลือนะครับ ก็จะไม่มีแข็งแรงนะครับ ไม่มีกำลังวังชานะครับ พืชก็เหมือนกัน เมื่อได้กินธาตุอาหารทั้ง 3 ชนิดนะครับ ที่พูดแล้วนั้นนะครับ พืชก็จะเจริญเติบโตเร็วนะครับ แข็งแรงนะครับ ต้านทานโรคได้นะครับ ในช่วงที่กินใหม่ๆ ก็จะอ่อนแอ เราจึงใส่บ่อยไม่ได้นะครับสำหรับปุ๋ยเคมีใส่ไม่ใส่ไม่ดีนะครับ แต่ใส่เยอะก็ไม่ดีนะครับ ใส่บ่อยก็ไม่ดีนะครับสำหรับปุ๋ยเคมี เราก็ใส่แต่น้อยนะครับ ผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ที่มีธาตุอาหารรองนะครับ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ก็เปรียบเสมือนแกงนะครับ แกงหนึ่งหม้อนะครับ ท่านผู้ชมแกงหนึ่งหม้อ แล้วเราก็เหยาะเกลือลงไปนะครับ ในหม้อแกงนั้นนะครับ เพื่อให้ได้คุณค่านะครับ ของเกลือเพื่อให้ร่างกายเราได้ซึมซับนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยเคมีลงไปด้วยนะครับ ในส่วนผสมอัตรา 5 ต่อ 1 นะครับ คือปุ๋ยอินทรีย์ 5 กิโลกรัม ปุ๋ยเคมี 1 กิโลกรัมนะครับ คือใส่น้อยไม่ใส่เยอะนะครับ เหมือนที่เรานำเกลือใส่แกงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ คือหลักการง่ายๆ ที่บ่าวซนพูดให้ฟังในวันนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ถ้าใส่เกลือเยอะมันก็เค็มนะครับ ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายนะครับ ปุ๋ยเคมีก็เหมือนกัน ถ้าใส่เยอะ มันก็ไม่เป็นผลดีต่อดินนะครับ ดินจะแข็ง ดินจะเสื่อม ดินจะด้านนะครับ เราก็ใส่แต่น้อยผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดไหนก็ได้นะครับ ที่มีธาตุอาหารรองต่างๆนะครับ ที่มีซิงค์นะครับ มีโบรอนนะครับ มีแมกนีเซียมนะครับ มีแคลเซียมต่างๆนะครับ ในปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เราก็ใส่ธาตุอาหารหลักลงไปผสมลงไปในอัตราส่วน 1 ต่อ 5 นะครับ ท่านผู้ชม ในคลิปนี้นะครับ ก็จึงได้ชื่อว่า ปุ๋ยเคมีไม่ใส่ไม่ได้นะครับ ต้องใส่ แต่ใส่ในปริมาณน้อยๆนะครับ ใส่บ่อยใส่เยอะไม่ได้นะครับ มันจะเป็นโทษมากกว่าเป็นคุณนะครับ เราก็ใส่ในปริมาณน้อยๆที่เหมาะสมนะครับ พืชก็จะได้เจริญเติบโตนะครับ จะได้กินอย่างสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีด้วย แล้วก็พ่นน้ำหมักขี้หมูด้วยสำหรับในแปลงนี้นะครับ ในแปลงของบ่าวซนแปลงนี้นะครับ ปุ๋ยเคมีจะช่วยไปบำรุงหัวให้หัวเก็บแป้งนะครับ เก็บแป้งกับมันสำปะหลังนะครับ ให้มันสำปะหลังเราได้เก็บแป้งนะครับ จะได้น้ำหนักดีนะครับ มีเปอร์เซ็นต์แป้งเต็มนะครับ สำหรับปุ๋ยเคมีนะครับ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาไขความกระจ่างนะครับ ว่าปุ๋ยเคมีไม่ใส่ได้ไหม ใส่แล้วดีอย่างไร ไม่ใส่แล้วไม่ดีหรือไม่นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็คงจะได้ทราบแล้วนะครับ ในคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับ กับเทคนิคดีๆนะครับ กับสาระดีๆ ที่บ่าวซนนำเสนอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะมีอะไรมาฝากก็กดกระดิ่งไว้รอนะครับ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ